เอาได้บรรยากาศแท้ๆเลยค่ะทุกคนน้ำตกนะคะน้ำตกน้ำตกน้ำตกนะคะน้ำตกนะคะ ว้าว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  อ้าว อยู่ในบ้านมันเหงานะคะทุกคน ต้องออกนอกบ้านนะคะ สวยค่ะสวยมากนะคะทุกคน ท้องฟ้าสีครามนะคะ โอ้เด็กๆเขาก็จะมีความสุขของเขานะคะ เขาเล่นอะไรกันเด็กๆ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 เด็กเขา ปิ้ง เซ เซเด เดมีอ่า ปิ้ง J'ai dit arrête parce que tu fais ping ping.
C'est qui qui a gagné alors?
C'est qui gagne?
Les deux?
Les deux. Les c'est les deux. บรรยากาศก็จะสวยมากนะคะทุกคน ว้าว เลย
Alors là, il y a un étang.
เฮ้ยเย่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  เย่เย่เย่
Là, c'est un étang.
On fait méditation.
Si tu veux, oui.
มานั่งวิปัสสนา ว้าว fais photo moi. โอ้สวยค่ะคุณ เอ้ยสวย
Pas le bonne que toi.
สวย สวยสุดคำบรรยายนะคะ